มุตตาซินแปลว่าติดกันเชื่อมกันติดกันอยู่ในคำเดียวกันอะไรก็เรียกมุตตาซิน หมายถึงอัมซะ กับอักษรมัดอยู่ติดกันในคำเดียวกันยาอาแปลว่ามา ยาอัลฮักกุวะมายุบดีอุลบาติลุไม่มีอะไรอันบาตินฮักบาตินนี่เขาเรียกว่าอักซ์ภาษาอาหรับเรียกอักซีตัวอินตัวซีน ตัวอินตัวกัฟตัวซีนก็เรียกอักซ์อักซ์เรียกว่าของตรงกันข้ามอ่ะเช่นขาวกับดำสูงต่ำดำขาวชั่วดีอะไรเนี้ยฮักบาติน ฮักก็คือความจริงบาตินความเท็จก็เรียกว่าของ หรือว่าโมฆะบาตินก็เรียกอักซ์อัลบาติลุวะมายูอีดุวะมายูอีด อูยุบอันนี้อาริดลิซูกูนมาอาริดลิซูกูน อาร์บาซิตะก็เรียกอาร์บาคือสี่ อารกัตหรือหกอารกัตก็ได้2 4 6นั่นแหละ แต่ส่วนมากเขาเลือกกันยาวประมาณ4นะมันอยู่กลางๆอยู่ตรงกลางก็เรียกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ตัวเราจบด้วย4เวลาเราอ่านมัด อาริดลิสุกุลกุลอินดอลันตูดอลาลาเห็นไหมดอลาลามันเป็นอย่างนั้นตัวลามจะต้องมีฟัตฮะ มันมีสุกูลเมื่อมีตามาติดไอ้ตามุตตาซินปุ๊บไฟมาติดปุ๊บกลายเป็นลามนั้นเป็นสุกูลเลยดอลันตูอันนี้ลามกับลามเมื่อเจอมันอยู่สองตัวก็เรียกมูตมาซีไล พอมุตมาซีไลเนี่ยลามตัวแรกมีฟัตฮะลามตัวที่สองมีสุกูลอย่างนี้ก็เรียกว่ามุตมาซีไลมุตตลัก มุตมาซีไลมุตตลัก สองอักษรเจอกันอักษรแรกมีสระอักษรที่สองเป็นสุกูล มุตมาซีไลมุตตลักนะก็ความอิสอาดดอลันตูแต่ถ้ามุตมาซีไล ซอกีดเช่นคำกุลมาสาอันตูกุมครั้งแรกอ่ะมีมตัวแรกตายมีมตัวที่สองเป็นเห็นไหมมันจะตรงกันข้ามกับมุตตลักมุตตลักในลามตัวแรกเป็นมีสระลามตัวที่สองเป็นสุกูลนะ การอ่านอุปมอิสานเหมือนกันอ่าน ชัดเจนชัดหลัก แต่เรียกชื่อต่างกันก็มีถ้ากาบีดเป็นยังไงกาบีดแปลว่ามีสระทั้งคู่ กาบีดมีสระทั้งคู่ก็อ่านดอลาลาอย่างเนี้ยดอลาลา อย่างนั้นกาบีดดอลันตุมุตละฟะอินนามาอาดิลลูอาลานัฟส์ อันนี้คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะของนบีเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดหรือว่าหลงผิดก็ถือว่าฉันผิดฉันยอมรับผิดแต่เพียงแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่ได้รับมีกิริยาจากอัลลอฮ์ เรื่องนี้ ฟะอินนามาอาดีอาดิลลุอามันอินนามาอามาอาอันนี้ก็เรียกว่ามุนฟาซินแยกกันหมายถึงอักษรมัดกับอัมซะนั้น มันอาจจะอยู่เขียนใกล้กันแหละแต่ในด้านคำมันก็ถือว่าคนละคำแยกกันอันนี้ก็เรียกมุนฟาซิน มัดยาอิสมุนฟาซินนะฮุกมยาอิสนั่นเองฮุกมอ่าน2อ่าน4อ่าน5ได้นะประมาณนั้นถึงก็เรียกฮุกมยาอิสเป็นที่อนุญาต คุณจะเลือกอ่าน2ไตยิบะตุนนัช ได้อ่าน4ชาติบียะอิหม่ามชาติบียะตอรีของอิหม่ามชาติบีอ่าน4ก็ได้เอาแล้วอันไหนดีกว่าเลือกเขานิยมกันอันไหนที่นิยมคือมัชฮูรอัชฮูรเพราะอัชฮูรก็เลือกอันนี้เป็นที่เอกฉันท์มากกว่าก็คืออ่านยาว4ฮารอกัตนั่นเอง ฟาอินนามา อาดิลลุ อ่านยาวสี่อาดิลลุอาลานัฟซีอาลานัฟซี วาอินนี่วาอิน มันก็เหมือน กุนอินดอลันตูอินอย่างนั้นแหละแต่ตรงนี้อ่านอีนี่จริงๆมันก็อินนั่นแหละนะอินทำไมเป็นอีนี่ก็เพราะว่าอ่านอินนูนสุกูลแล้วก็อี ตาไดตู้ฮาก็สุกูลเนี่ยมันสองสุกูลเจอกันมันสองซาเกนเจอกันก็เรียกว่า นูเนี่ยเป็นซาเกนตัวแรก อัมซะตุลวัสไว้สำหรับอ่านข้ามไปข้ามมาอะไรเนี่ยอ่านข้ามก็ไม่ได้เอามานับก็เรียกว่าไม่ติดนับไม่ได้เอามาสนใจเรื่องนั้นก็เลยเอาฮานะเป็นตัวที่สองที่เป็นสุกูล ก็ สองสุกูลเจอกันสองซาเกนเจอกันให้ ทำยังไงปกติที่เราผ่านมาตะกี้ อิลลาอะลัลลอฮิเห็นไหมกุลมาซาอันตุกุมมินอัจรินฟะฮุวะละกุมอินอัจริยะอิลลาอะลัลลออะลัลลอนั้นเขาตัดตะกี้ ตรงนั้นน่ะเป็นอักษรมัดไอ้ถึงถูกตัด อักษรตัวแรกที่ตายเป็นอักษรมัดตัด แต่ถ้าอักษรตัวแรกที่ตายอื่นจากอักษรมัดก็เรียกว่าอักษรซอฮะอักษรซอฮะนี่หมายถึงอักษรที่ไม่ใช่อักษรมัดอ่ะไม่ใช่อาลิฟวาวยาสามตัวเนี่ยตัวอื่นๆทั้งหมด นะ25ตัวเนี่ย อักษรซอฮะอักษรซอฮะก็ไม่ตัดครับอักษรซอฮะถ้ามันตาย ทำอย่างไรมาตัวมันตายตัวที่สองก็ตายให้ใส่สระก็เรียกว่าลิตตะคลุตบีตะฮรีกซากินอวาน ลิตตะคลุสบิตตะรีกซากินอวาน ก็ให้ใส่สระให้กับอักษรตัวแรกที่ตายเราก็ใส่สระอีใส่สระกัตรอวาอินก็วาอีนี่เป็นนั้นวาอีนี่วาอีนี่อ่านอินนั้นวัสลีในขณะที่คุณอ่านต่อก็อ่านวาอีนี่ประมาณนั้นจริงๆวาอินก็กลายเป็นอีนี่ แค่นั้นเองง่ายมากครับไม่มีซะลาจิดดันนะแปลว่าง่ายมากในการแก้จุดนี้มันมี3เรื่องให้แก้นะ ก็คือเรื่องที่หนึ่งคืออ่านยาวข้ามไป เช่นมัดลาซิมกาลิมีมุซักกอนมุกฟับ มุซักกอนเราอ่านยาวข้ามไปวาลัดดอนอันนี้ ฮากอ ดา บะอย่างเนี้ยเราอ่านข้าวไปยาวๆไปเลยเป็นมัดลาดิมก็อันที่สองนะ ฮัสฟีตัดจะ อาลาอาลันเห็นไหมวัตตะกูวัตตะกุลลอตัดวาว อ่าน ตัด และอันสุดท้ายก็คือใส่สระ ตะฮรีก อีนี่อีนี่จบเลยไม่ต้องตัดอันนี้อีนี่ตาไดตุฟะบิมายูฮียูฮี อินนามาอาดิลเหมือนกันยูฮีอิลัยยะร็อบบีอิลัยยะยาที่มีชะดะตรงอิลัยยะเขาเรียกอันนับรูนะอียากะนะบุดุวะอียานี่ก็เรียกอันนับรูคือชะดะบนวาวชะดะบนยาอ่านเน้นเล็กน้อยอ่านเน้นมากกว่าปกติเล็กน้อยก็เรียกว่าอันนับรูนะอันนับรูทุกครั้ง กูวะอย่างเนี้ยมุสตะกอรเราอ่านอยู่ที่อักษรมีชัดดะหรือว่ากูวะอียาพวกนี้อ่าน นับรูหมดเลยแต่ถ้าเป็นอักษรที่เป็นกอนกอละอยู่แล้วเขาไม่นับรูแล้วมันนับรูของมันอยู่แล้วเขาจะไม่พูดเรื่องประเด็นนี้เขาจะอักเกาะเห็นไหมมันมีชัดดะบนกอพักเกาะมันเน้นก็มันอยู่แล้วเขาก็จะเรียกเรื่องอื่นไปเลยจะไม่พูดนับรูแล้ว อินนะฮูซามีอุนกอริบอินนะฮูตัวฮูนั้นมัดซีละซีละแปลว่าต่อกันเชื่อมกันหมายถึงว่าติดกันคือฮาดอมีเนี่ยมันติดตุตุมาเป็นฮาสำหรับที่เรามาติดกันเพราะมันครบเงื่อนไข6ประการ กอเอฟมุปรัตมุซักาตมุตะฮริกแล้วก็สุดท้ายเลยก็วากออะไบนามุตะฮริไกนี่ ตัวฮามีสระก่อนหน้ามันมีสระหลังมันตัวซีนก็มีสระเนี่ยเงื่อนไขครบเป๊ะอย่างนี้ค่อยอย่างนี้คือมัสซิละสุกรอซิละกอซีรออ่านยาวสองฮารอกัตอินนะฮูซามีอุนกอริบซามีอุนกอริบะ ชาฮูยูบะชาดีดะเห็นไหม ชาฮีดะพวกนี้ มัดอะลิฟสุกุนแต่ว่ากอนกอละนั้นคือกอนกอละวุสตอหรือกุบรอ ประมาณนั้น ใช่แล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องมีแค่